สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดตำนานกะลาสีเอลิเซ่พร้อมกับ costume นะการ์ดนี้นะครับก็มีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะปะเราไปดูความสามารถของน้องกันนะ ความสามารถที่1นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้าง landmark เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ30 เปอร์ที่เราจะตื่นนะเมื่อเราตื่นแล้วนะครับ เราไปตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ80 เปอร์ยกเว้นข้ามทางใช้ได้2 turn นะครับ2 turn นะทุกคนไม่ใช่2ครั้งนะ ถ้าไม่แสดงผลนะครับจะบวกเพิ่มทีละ30 เปอร์นะส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะเมื่อเริ่ม turn ของฉันก็จะมีโอกาสนะครับ60 เปอร์เคลื่อนย้าย แม่เหล็กไฟฟ้าไปยังพื้นที่ที่ต้องการข้างหน้านะครับ8ช่องนะ มาตอนที่ความสามารถที่2นะครับใน turn ของฉันนะเมื่อฉันตก landmark ของตัวเองก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์รับการ์ด recharge นะเมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์สุ่มสร้าง landmark ยังไม่หมดนะป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับนะครับ80 เปอร์ใช้ได้2ครั้งด้วยนะครับผม ส่วนความสามารถของ costume ของน้องนะครับใน turn ของฉันนะเมื่อฉันตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ65 เปอร์ลบสิ่งติดตั้งอัญเชิญนะครับเช่นนะครับลบพวกกับดักลบพวกหนามน้ำแข็งลบพวกลูกไฟซาโฮหรือลบนะครับเกล็ดหิมะของคิมุนเป็นต้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับรองเท้า drop Super Dimension หมวก Arc Shield บัตรเชิญหลุมดำแล้วก็ โดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตำนานเอลิเซ่กับเซตนี้มันจะเป็นยังไงนะ มาเจอกับ ผู้พิพากษาอนุบิสนะ ว้าวนะครับใส่หมวกไทเทเนียมโจมตีมาใส่ปืนหมัด power แมวเหมียวมาบัตรเชิญของกระต่ายกระโดดแล้วก็รองเท้า drop Super Dimension ด้วยนะครับ
เป็นคนแรก
เราได้ถอยก่อนนะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เจอกับตัวโหดด้วยนะ ไม่นะครับไม่ไปข้างหน้านะ60 เปอร์นะครับไม่ไปข้างหน้า ขึ้นย้ายไปในแถว ปั๊บก่อสร้างสุ่มสร้าง landmark ไม่สุ่มนะเบิร์นได้ไหมเนี่ยออกสิ <laughs> งานจะเข้าแล้ว สุ่มสร้าง landmark ไหมอ้าวไม่สุ่มเลยนะครับ50 เปอร์ เอาแล้วเอาแล้ว ถอย10มานะแปนติดไหมแปนติดเลยนะครับ ตื่นไหมยังไม่ตื่นนะครับยังไม่ตื่นนะบวกเพิ่มเป็น60 เปอร์แล้วนะ30 เปอร์ถ้าไม่แสดงผลก็บวกเพิ่มทีละ30นะ ถอย10มา ขโมยเงินเรา โดนเตะทีนึงนะเสียหมวกไป1ครั้งนะครับ คือหมวกอาร์คิวกับความสามารถของน้องเนี่ย มันไม่ทับกันนะถ้าเราใส่หมวกอาร์คิวไปเนี่ยมันจะป้องกันการบังคับย้าย4ครั้งเลยตอนนี้โดนไปแล้ว2ครั้ง เราจะไปไงดี ฟับ recharge นะหมวกก็กลับมาใหม่เมื่อกี้หมวกหมดเลยใช่ไหม recharge บัตรเชิญติดไหมนะ <laughs> รองเท้าห่อไหมเนี่ยดูลมไปก่อนนะ คือข้อเสียของเซตเนี่ยจะไม่มีเนเทศถ้าไม่มีเนเทศเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะ warp ได้สบายนะไป รองเท้านะครับรองเท้าห่อนะสาบไปหนุ่มกระบอกนะทุกคนสาบเสร็จดูดเสร็จเชิญโอ้โห <laughs> ยังเอา มับ ตัดกราฟเนี่ย60 เปอร์ไม่ตัดนะ เชิญนะครับเชิญติดหมวกนะ อ๋อวืดแล้ว <laughs> ยังไง ปั๊บสาบมันก็บอกไม่สาบมันก็บอกนะ รองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษ เดี๋ยวเราเอาหลุมดำวาง ฟับ หลบก่อนนะ เชิญ เชิญนะครับเชิญกูไปก่อนเพื่อนกูไปก่อน อันล้มละลายเลยนะครับ มา เจอกับ คิมุนนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
คิมุนว่าไงโหคิมุนยังโหดเลย การ debuff 30 เปอร์เราจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ถอยก่อนเปล่าคิมุน เราได้ถอยก่อนนะ <laughs> เฮ้ยมาลุ้นกัน debuff กัน30 เปอร์ ไปข้างหน้าไหมไปนะครับไป ฟับ โดนก๊อปปี้ติดไหม โดนก๊อปปี้ของคิมุนไม่ติดโอ้ยคิมุนใส่ดูดนะไม่มีกันวิกนะเดี๋ยวเราชิงจบวิกเลยดีกว่า เหาะไปสร้าง landmark ฟับ recharge นะทุกคน recharge หลุมดำวางหลุมดำวาง หลุมดำวาง หกได้ไหม หกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลุ้นสุ่มสร้าง landmark สุ่มสร้าง landmark เลยลูก สุ่มสร้าง landmark หน่อย ปั๊บอ้าวสุ่มดีนะรองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษทุกคนอ้าวอย่างนี้ก็จบ week ได้ดิ ฟับ เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ ถ้าเขาไม่มีกันวิกด้วย <laughs> ยิ่งแจ๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสองนะเบิ้ลสองได้ไหม ออกสี่หลุนรองเท้าแล้วทีเนี้ยรองเท้าห่อหน่อย ฟับรองเท้ารองเท้าเหาะนะโอ้ได้ทั้งล้มทั้งวิกเลยทุกคน หมดไปไหนเนี่ย เฮ้ย ห่อไปสร้าง landmark นะ one turn เลยเค
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกรต้าพร้อมกับ costume นะตำนานด้วยนะ costume V1 เอาแล้วถ้าเราโดน costume V1 เข้าไปเนี่ยเราจะ ยกเว้นไม่ได้นะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
งานเข้างานเข้าทุกคนใส่โดนเนเทศมาด้วย เอาแล้วเอาแล้ว ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า8ช่องนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ recharge recharge โดนกระปีก็ติดไหมเนี่ย ฟับ ห่อไปสร้าง landmark ไหมนะเราเนี่ย ไม่ห่อไปสร้าง landmark นะ
Double 6
ก่อสร้างก่อสร้าง ฟับสุ่มสร้าง landmark สุ่มสร้าง landmark นะแหม <laughs> โดนกระปีก็ติดอย่างไวเลยอ่ะ
2
ยังไงนะยังไงนะ
ตาฉันแล้ว
ปั๊บไม่มีอะไรนะ ทำไงเราจะไป ไป5ได้ ไป5ก่อนนะ ไปแดงของฉันถ้าเรามาในลายแรก โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมาลายแรกแต่เราต้องการสร้างโคมป้องกันไง ใบเหลืองนะครับใบเหลือง เราต้องการสร้างโคมป้องกันเขาเอาหลุมดำมาไหม ไม่ได้หลุมดำมาปั๊บ วางมือคู่ก่อนนะเอ้าหลุมดำไม่ออกทุกคนผมจะหลุมดำวางตรงนี้เนี่ย งานเข้าเลยเอ้าถอยกลับหลังไปนะ เคลื่อนย้ายทันที ยังไง เขามีบัฟอะถอยกลับหลังได้นะ โดนก็ปีติดนะ อยู่ที่การดีบัฟนะครับ30 <laughs> 30 เปอร์ เด้งดึง ยังไม่ตื่นนะครับยังไม่ตื่นนะเขาสร้าง landmark ไปยังไม่ตื่น ยังไม่โดนเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ที่ ไม่ยกเว้นอ่ะ ยังไง ถอย12ไปซับอ้าวงานเข้าเลยทีนี้ เฉินมาทีนึงโอ้โห ยังไงโอ้โดนเอฟเฟกต์มาให้ยกเว้นด้วยนะ
ใช้การ์ด
แล้วเราก็ยังไม่ตื่นด้วย
ไม่นะ
ไม่ตัดการ์ดนะ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ถอย12ไปนะ
2
อัดเด้งดึงเด้งดึงเปิดเทศกาลลำบากกันดิ <laughs> ยังไง กับดักวางนะครับ ไปไหนเนี่ย ไปตรงนู้นนะครับไปตรงนู้น ไปลาย3อ่ะ ยังไง ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า เราวิกเลยไหม <laughs> วิกเลยไหม
กรุณาเลือกหนึ่งที่ที่จะย้าย
ปั๊บ recharge ไปดิ้งอ้าวรองเท้าติดด้วยทุกคนรองเท้าติดด้วย เมืองไหนแพงที่สุดของเขานะดูไปทีนึงเมืองนี้แพงปะน่าจะเมืองนี้แหละแพงสุดนะ เชิญไปทีนึง ปั๊บสาบไปหนึ่งกระบอกทีนึงโอ้โห อย่างเอาอย่างเอา <laughs> เดี๋ยวเอาหลุมดำวางไว้เมืองแพงก่อน ดูดก็ไปนึง เดี๋ยวเราชิงจบวิ่งเลยดีกว่า มับ
ยอด
เฮ้เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้ไหม ออกสีทุกคนโอ้โหงานเขา เดี๋ยวเราจะ ออกไปสร้างแลนด์มาร์กก่อน เด้งดึงนะครับลงเมืองแพง ยังไง สาบไหม สาบไปหนึ่งกระบอกทีนึงบัตรเชิญออกนะ รองเท้า <laughs> มีอะไร เดี๋ยวนะผมจะทำไงดีนะ เอาหลุมดำวางไว้เนาะ เสียดายทอยไม่เบิ้ลน่ะ ถ้าเบิ้ลน่ะเรียบร้อยไปแล้วเชิญไปทีนึงยังไงตัดการ์ดไปเนี่ย60 เปอร์
เจ๋งอะ
เอาไม่ตัดการ์ดนะครับไม่ตัดการ์ด ยังไงเกต้า ถอย12ไปทีนึง สร้างแลนด์มาร์คไม่สร้างแลนด์มาร์คนะ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> มีโอกาสรอดแล้วเรา เบิร์นไปทีนึง
2
หรือว่าจะไม่มีโอกาสรอดวะ เราอะ มีป้องกันนะครับป้องกันกี่ครั้งเนี่ยหมวกใช่ไหมหมวก2จาก ในตัวอีกนะครับเนี่ยจากป้องกันอันนี้อีก2เป็น4โคมป้องกันเป็น6อ่ะ <laughs> 6ครั้ง นอกจากจะโดนสาบอะถึงจะไม่เนี่ย ถึงจะไม่ยกเว้นอะ ยังไง เชิญไปทีนึงเท่าไหร่เนี่ย เสียไป3นะเหลืออีก3อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์
ตื่นแล้วทุกคนตื่นแล้วอ้าวตื่นแล้วแต่ว่าเราโดนเอฟเฟกต์ไม่ให้ยกเว้นอ่ะ
10
มีโอกาสรอดแล้วอ้าวลงหลุมดำแล้วยังไงมับไปทีนึงยกเว้นนะโอ้ไม่ไปข้างหน้า เสียจุยอ่ะไม่ไปข้างหน้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
12
ปั๊บ recharge อ้าวกลับมาใช้ใหม่ มีอะไรออกไหมเนี่ย มีอะไรออกไหมจ๊ะ ไม่มีอะไรออกเลยเหรอ เราจะไปยังไงดีนะ เหาะหน่อยไม่ได้เหรอลูก <laughs> โอ้ถ้าเหาะนะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาเชิญนี่ว่า ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปก่อสร้างเผื่อมันสุ่มสร้างแลนด์ อ๋อลืมบอกนะครับถ้าแปลงร่างแล้วอ่ะทอยไปตกพื้นที่ของเราหรือทอยตกพื้นที่ว่างอ่ะมันจะสร้างแลนด์มาร์กเลยนะ ทอยไปตกพื้นที่ว่างมันก็สร้างแลนด์มาร์กนะครับ7ลูก7สวยงาม เดี๋ยวเรา ไฟแดงของฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สาบก่อนไหม สาบไปทีนึงอ้าวบัตรเชิญออกนะรองเท้าห่อไหมเนี่ย รองเท้าไม่ห่อเชิญไปก่อนทีนึง มับ ยกเว้นแล้วอ้าวห่อนี่หว่า ห่อนะห่อ ปั๊บ ดูดไปทีนึงติดหมวกไหมเนี่ยติดหมวกนะ เขายกเว้นอ่ะ <laughs> ต่อที่สองกับหลังไปทีนึง หายแล้วทุกคนหายแล้วตอนเนี้ยไอเอฟเฟกต์ ไม่ให้ยกเว้นหายไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมหรือไปที่พิเศษ เราน่าจะหลุมดำวางไว้ตรงนี้เนาะ เปิดเทศกาลไปทีนึง เสียดายเสียดายมันรองเท้าไม่เหาะ เทิร์นก่อนหน้าเนี้ย <coughs> ไม่งั้นแหละโดนอ่ะแต่ทีนี้เราจะโดนกันแล้ว ยังไงเชิญไปทีนึง อดทนไว้ลูกอดทนไว้ เราไม่มีเนเทศด้วยอ่ะพวกก็วาร์ปได้สบายเลย ยิ่งก็ทอย เขาทอยเบิ้ลเนี่ยยิ่งแจ๋วเลยอ่ะ ยังไง ทอยตีไปทีนึงเอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นทำไมรองเท้าก็ติดดีแท้วะ รองเท้าดาร์กเหมือนกันนะ ยังไง เปิดเทศกาลทีนึง หมดจังเนี่ย เหลืออีกหนึ่งครั้งเชิญโอ้ย ยังไง ได้กูแล้วล่ะเราโอ้ทำไงจะ นี่ไงไม่ยกเว้นนะครับไม่ยกเว้นนะโอ้โห ซื้อต่อ
ไม่นะ
คืออะไรเนี่ยซื้อต่อ <coughs> กู้เหรอหมายถึงกู้เหรอ ไปสร้างแลนด์มาร์กนะ เราจะทำยังไงเขาดีนะกับดักวาง เปิดเทศกาลอีกหนึ่ง ยกเว้นไหมเนี่ย เอ้ยโชคดีที่เราหลุมดำไปวางไว้ จะทำไงกับเขาดีวะ <laughs> ไปข้างหน้าลูก ไปข้างหน้าหน่อย ไปข้างหน้านะเอาคืนเอาคืนเราต้องเอาคืน recharge นะหมดก็ recharge ใหม่ ยังไงนะยังไง ดูดไปทีนึงห่อหน่อยรองเท้าอ่ะ ห่อนะอ้าวเอาแล้วเอาแล้วหมวกก็ยังเนี่ย สร้างคุ้มกันนะบัตรเชิญออกปะเนี่ย ไม่ดูดโอ้โหไม่ดูดซื้อเลย <laughs> เราไม่อยากแพ้ เราไม่อยากแพ้ ยังไง สาไปหนึ่งก็บอกอีกหนึ่งรองเท้าห่อนะเดี๋ยวลุมดำไปวางก่อล้างกัน ดูดไปทีหนึ่ง เชิญไปดิ้งยกเว้นนะครับยกเว้น ใบแดงไหมใบแดงนะ สาไปหนึ่งก็บอกอีกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำไงดีนะ หลุมดำวางนะ12ได้ไหมเนี่ย12ได้ไหม ออก10โอ้โห ยกเว้นทุกคนยกเว้นอ้าวไม่ยกเว้นนี่หว่าตังพอจ่ายนะ โอ้ตอน12ไม่ได้ เรียบร้อยเลย <laughs> ยังไงอ้าวโอ้เราชาร์จเลยว่ะเราชาร์จแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่เนาะ แต่ว่าของก็ออกดีมากๆเลยอะเปิดเทศกาลนะ เชิญนะ ยังไง เปิดเทศกาลเข้าไปโอ้โหติดหมวก <laughs> โอ้ถ้าโดนสาบเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยนะ ถอยสามอย่าเพิ่งสาบเพื่อนอย่าเพิ่งสาบโอ้ยโดนสาบเลยเรียบร้อย คือถ้าไม่มีบัฟเนี่ยผมว่าสู้ได้เนี่ยสู้เกต้าได้อยู่นะ ยังไง เรียบร้อยเป็นไงมั่งเฮ้ยมันก็พอใช้ได้นะการ์ดเนี่ย เราเป็นรองตรงที่เกต้ามันมีบัฟเฉยๆนะ ใช่ไหม หรือไม่ผมอ่ะอาจจะทอยไม่ดีถ้าผมทอยดีกว่านี้นะเกต้าอาจจะไม่รอดก็ได้อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับตำนานกะลาสีเอลิเซ่ใครที่อยากจะลงทุนทำก็ ลงทุนได้ผมว่าเป็นการ์ดที่เล่นสนุกเหมือนกันการ์ดนี้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย